เอ้า ยาย <laughs> มีทั้งเบิด 12 ชื่อ ให้เวลา 10 วินาที เอา สิได้จักข้อ หนูสิเว้าภาษากลาง ให้เจ้าบอกเป็นภาษาบ้านเฮาเด้อ แมงลัก
ผักอีตู่
กะเพรา
ผักอีหลวง
ตะไคร้
หัวสิงไค
มะละกอ
หมากหุ่ง
อ้าว คือคล่องแท้ ชะอม
ผักขา
<laughs> เก่งเลย อ่ะ กำลังเฮ็ดหยังนี่ อ่ะ
แกะหัวหอม
หัวหอมบ้านเฮาว่า
ผักบัว
หัวผักบัว
หัวผักบัว
มะเขือพวง
มะแข้ง
อ้าว คือเก่งแท้บาดนี้ ผักชีฝรั่ง
ชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง โอ้ ข่าละบาดนี้
ผักหอมกุ้ง
บ่แม่น บ่แม่น ผักชีฝรั่งที่เฮาปลูกอยู่ข้างเฮือนน่ะ
ผักหอมห่อ
เออ หอมห่อ หรือบางคนเขาเอิ้นหอมใบเลื่อย บางคนก็เอิ้นหอมเปรย์ อันนั้นคือชีฝรั่ง ตำลึง
ผักตำนิล
เพกา
เพกาบ่ หมากลิ้นไม้
<laughs> อ้าว คือเก่งแท้ละบาดนี้ มะระ มะระ
ผักไส้
โอ้ ได้ทุกข้อเว้ย ชะพลู
ชะพลู ผักอีเลิศ
โอ้ย ครบ 12 ข้อ ถืกเบิดบ่บางหัน
ถืกตัวผักอีเลิศ
เออ โอ้ย เก่ง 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 ถูกหมดทุกข้อ